9 รุ่นมหานิยม รวมที่สุดวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อเวลา 11 นาฬิกา 45 นาที วันที่ 16 พฤษภาคม 2558 นำมาสู่ความโศกเศร้าเสียใจ แก่บรรดาญาติมิตร ลูกศิษย์ และคนไทยทั้งประเทศเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ และมีแนวโน้มว่าจะได้รับความสนใจอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากขึ้นทุกขณะนั่นก็คือ เหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณแต่ละรุ่นเป็นที่นิยมของนักสะสมพระเครื่อง โด่งดังมีชื่อไปถึงระดับต่างประเทศ จนกลายเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาอย่างมาก ซึ่งบางรุ่นก็มีราคาสูงเหยียบ 8 หลัก โอกาสนี้ทางช่องจะพาทุกท่านไปส่องเหรียญหลวงพ่อคูณยอดนิยม 9 รุ่น ราคาสูงที่สุด และเป็นที่ต้องการของเหล่าสาวกพระเครื่องมากที่สุด ณ เวลานี้ โดยจัดอันดับจากเหล่าเซียนพระเครื่อง 5 ท่าน อย่างเก๋อมตะ โจตลาดพลู เสือตลาดพลู มหาแม่กลอง คัดแล้วคัดอีกจากหลายพันรุ่น สู่รุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุด 9 อันดับ และมีราคาเช่าสูงที่สุด เริ่มกันที่อันดับที่ 9 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นคุณพระเทพวิทยาคม ปี 2556 เหรียญทองแดง สร้าง 19,999 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักพันบาท เหรียญนวโลหะ สร้าง 2,499 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาท เหรียญเงินสร้าง 999 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาท เหรียญทองคำลงยา ลงสีที่พระ สร้าง 99 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท รุ่นคุณพระเทพวิทยาคม ปี 2556 เป็นรุ่นที่สวยที่สุดตั้งแต่หลวงพ่อคูณสร้างขึ้นมา ซึ่งมีเกจิดังทั่วประเทศไทยมาร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้ด้วย ถือว่าเป็นพิธีการปลุกเสกที่ดีที่สุด อันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเพชรน้ำเอก ปี 2536 เหรียญทองแดง ราคาเช่าอยู่ที่หลักร้อยบาท เหรียญนวะ ราคาเช่าอยู่ที่หลักพันต้นๆ เหรียญเงิน ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท เหรียญทองคำ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเพชรน้ำเอก ปี 2536 ปลูกเสกให้ศิษย์เอกเป็นพิเศษ คือคุณไสวพราหมณี อดีตอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ เพื่อหารายได้สร้างอาคารที่พักเด็กพิการ อาคารอเนกประสงค์ และจัดซื้อรถพยาบาลให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กพิการ หลังจากเสร็จพิธีปลูกเสกเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอก หลวงพ่อคูณได้ใช้เวลาปลูกเสกตั้งแต่เวลาตี 1จนถึงเวลารุ่งเช้า 7 โมงของวันที่ 28 กันยายน 2536 โดยใช้เวลาปลูกเสกต่อเนื่องยาวนานถึง 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ท่านได้ฝากข้อความผ่านนายเทียนอายนันท์ผู้อำนวยการกองสัมมาอาชีวะสงเคราะห์ และนายสมพรอัมพวสิริ ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กใจความว่า มึงกลับไปบอกไอ้ไหว หมายถึงนายไสวพราหมณี ด้วยความว่า มึงเกิดอีกเจ็ดชั่วโคตรมึงก็ยังไม่ได้เห็นเหรียญแบบรุ่นเพชรน้ำเอกนี้ ซึ่งท่านหมายความว่าท่านปลูกเสกให้อย่างดี นานต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมงเต็ม โดยที่หลวงพ่อคูณยังไม่เคยปลูกเสกเหรียญรุ่นใดยาวนานต่อเนื่องเช่นนี้ อันดับที่ 7 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นธนาคารศรีนคร ปี 2521 เหรียญเงินราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ พศ 2521 เป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูง จัดสร้างโดยธนาคารศรีนคร เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสเปิดสำนักงานของธนาคารที่จังหวัดนครราชสีมา ในนามของวัดสระแก้ว อำเภอเมือง นครราชสีมา จำนวนที่จัดสร้างมีเหรียญเงิน 200 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 500 เหรียญ และเหรียญทองแดง 5,000 เหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นคุณพระเทพประทานพร ปี 2536 เหรียญทองคำราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาท รุ่นคุณพระเทพประทานพร ด็อกเตอร์พระมหาปรีชา หลานแท้ๆของหลวงพ่อคูณ เคยหอบหิ้วกันไปลำบากลำบนที่ประเทศอินเดียกับหลวงพ่อเมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านได้ดูแลโรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของหลวงพ่อคูณอยู่ ซึ่งท่านก็มาเบิกค่าใช้จ่ายต่อหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่ง หลวงพ่อก็ได้ดำริว่า ให้ท่านสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อขึ้นมา เพื่อเป็นกองทุนไว้ใช้จ่ายในเรื่องของโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ท่านดูแลนี้ขึ้นมา ดอกเตอร์พระมหาปรีชาจึงได้ปรึกษากับลูกศิษย์คนสนิทก็คือคุณโอฬารอากาศวิภาสให้ช่วยจัดการดำเนินการให้ และสร้างเหรียญออกมารุ่นหนึ่ง คือรุ่นคุณพระเทพพิทักษ์และออกให้บูชาได้รายได้มาจำนวนเล็กน้อย ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่จะทำให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมอยู่ได้ด้วยตนเอง จึงได้ทำการจัดสร้างขึ้นมาใหม่อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็คือรุ่นคุณพระเทพประทานพร ซึ่งคำว่าคุณพระเทพหมายถึง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ท่านเสด็จมายังวัดบ้านไร่ในปีนั้น และในที่สุดรุ่นคุณพระเทพประทานพร ก็สามารถตั้งกองทุนบุญนิธิทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป ในด้านโรงเรียนพระปริยัติธรรม สมดังเจตนาของหลวงพ่อคูณที่ได้ดำริไว้ทุกประการ อันดับที่ 5 เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 เหรียญทองแดง ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท เหรียญนวะ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาท เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 เป็นเหรียญหลักยอดนิยม แต่ด้วยจำนวนสร้างไว้มาก จึงทำให้ราคาค่านิยมไม่แรงเหมือนเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี 2519 ที่ท่านสร้างเนื้อทองแดงไว้เพียง 2,519 เหรียญตามปีพ.ศ. ด้านบนเขียนว่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ส่วนด้านล่างเขียนว่า วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา ด้านหลังบรรจุดวงชะตาของหลวงพ่อคูณ ล้อมด้วยพระคาถาภาษาขอมว่า สนิทัศนะ อัปปติคา มะอะอุ เป็นพระคาถามหาอุด หยุดกระสุนปืนไม่ให้ออก หากออกมาจะทำให้ปากกระบอกปืนแตก จึงเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยจากปืนได้ อันดับที่ 4 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเจริญพรบน ปี 2536 เหรียญเนื้อเงินไม่ตัดปีก โค้ด 9 9 ตัว สร้าง 100 เหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะไม่ตัดปีก โค้ด 9 9 ตัว สร้าง 100 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงไม่ตัดปีก โค้ด 9 9 ตัว สร้าง 100 เหรียญ เหรียญเนื้อเงิน ตอกหมายเลข สร้างจำนวน 999 เหรียญ เนื้อเงินที่ตอกเลข 9 สังฆาติมีจำนวนไม่เกิน 50 เหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะ ตอกหมายเลข สร้างจำนวน 999 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดง สร้างจำนวน 10,000 เหรียญ ดังนั้นเนื้อเงินที่ตอกหมายเลข 9 สังฆาติ มีจำนวนไม่เกิน 50 เหรียญ จะมีราคาเช่าอยู่ที่ 300,000 บาทขึ้นไป ส่วนไม่ตอกเลข 9 สังฆาติ มีราคาเช่าอยู่ที่ 250,000 ถึง 300,000 บาทขึ้นไป เหรียญเจริญพรบน ด้านหลังมีคำอวยพรว่า เมตตามหานิยม ทำให้เหรียญเจริญพรบนได้รับความนิยมอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นเหรียญที่มีความสวยงามประทับใจมากที่สุดของหลวงพ่อคูณ ทั้งรูปทรงและการแกะพิมพ์ใบหน้าของหลวงพ่อคูณที่ดูสวยงามลงตัวอย่างที่สุด อันดับที่ 3 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี 2512 ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาท หากสภาพดีสมบูรณ์ ราคามีโอกาสเหยียบล้าน เหรียญรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2512 ออกที่วัดแจ้งนอก เหรียญรุ่นนี้ออกให้ประชาชนทำบุญบูชา เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2512 เป็นที่ระลึกงานฉลองพระประธาน วัดแจ้งนอก จังหวัดนครราชสีมา จำนวนสร้าง 10,000 เหรียญ แม้เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรก วัดแจ้งนอกจะออกไม่ตรงวัด แต่หลวงพ่อคูณเมตตาปลุกเสกให้อย่างสมบูรณ์ โดยพุทธคุณโดดเด่น ด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปลอดภัย ซึ่งถือว่ารุ่นหนึ่งทำให้ท่านเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชน จากเหตุการณ์ที่จ่าอากาศสังกัดกองบิน 3 จังหวัดนครราชสีมา ถูกพวกไม่หวังดียิงที่อำเภอท่าลาน ถามแล้วได้ความว่าจ่าอากาศท่านนี้มีตะกรุดทองคำและเหรียญหลวงพ่อคูณ ในช่วงพ.ศ. 2512 นั้น การทำสงครามกับคอมมิวนิสต์มิใช่มีแต่เมืองไทย หากแต่มีทั่วอินโดจีน โดยมีสหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพที่อุดร ตาคลี ทหารอเมริกันที่ประจำหน่วยรบส่วนมากมักมีเมียเช่าที่เป็นคนไทย ทำให้ทหารตาน้ำข้าวรู้จักเหรียญหลวงพ่อคูณและนำติดตัวเวลาออกรบ อันดับที่ 2 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นนั่งพานชนะมาร ปี 2537 เหรียญทองแดงสร้าง 20,000 เหรียญ ทองเหลืองสร้าง 10,000 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท เหรียญนวะสร้าง 5,000 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาท เหรียญเงินสร้าง 2,500 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 บาท เหรียญทองคำสร้าง 199 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านบาท รุ่นนั่งพานชนะมารปี 2537 เป็นเหรียญนั่งพานที่สวยที่สุดของหลวงพ่อคูณ และเหรียญทุกเหรียญมีการตอกโค้ดและ run number ทุกเหรียญ เหล่าพ่อค้าแม่ขายมักนิยมเช่าบูชา การออกแบบเหรียญรุ่นนี้เป็นการผสมกันระหว่างเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นเจ้าตำรับของเหรียญนั่งพาน บวกกับเหรียญสร้างบารมีปี 19 ที่แสนโด่งดังของหลวงพ่อคูณ กลายมาเป็นเหรียญนั่งพานชนะมาร และอันดับที่ 1 เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมี ปี 2519 เหรียญทองแดงสร้าง 2,519 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาท เหรียญนวะสร้าง 999 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 800,000 บาท เหรียญเงินสร้าง 199 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านถึง 2 ล้านบาท เหรียญทองคำสร้าง 19 เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านถึง 10 ล้านบาท สาเหตุที่รุ่นสร้างบารมีปี 2519 มีราคาสูงกว่าเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรก ปี 2512 ทั้งๆที่สร้างออกมาภายหลังนั้น มีเหตุผลมาจากเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 ถูกจัดทำขึ้นที่วัดบ้านไร่เป็นครั้งแรก ประกอบกับมีรูปแบบสวยงาม แกะพิมพ์ได้เหมือนองค์จริงของหลวงพ่อคูณ และประณีตมากกว่ารุ่นแรก ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมสุดรุ่นหนึ่ง เนื่องจากเป็นรุ่นเก่าแก่ และจำนวนการสร้างไม่มากนัก วัตถุมงคลของกู เน้นไปทางคลาดแคล้วและปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ไอ้คนที่เอาของกูไปใช้ ถ้ามันประพฤติปฏิบัติตัวไม่ดี คุณพระก็ไม่คุ้มครองมันดอก หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สอนศิษย์